สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคุกกี้รัน Tower of Adventure ครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงคุกกี้น้องคาโมมายกันนะครับผมว่าน้องคนนี้นะครับตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มาเนี่ยได้ใช้งานในด้านไหนบ้างนะครับรวมถึงมาอธิบาย skill ให้เพื่อนๆฟังด้วยนั่นเองครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
หลายๆครั้งนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยู่ในกลุ่ม Facebook หรือติดตามข่าวสารของคุกกี้รันเนี่ยก็จะเห็นว่าน้องคาโมมายเนี่ยก็จะโดนบูบี้อยู่เสมอเลยนะครับไม่ว่าจะ patch ไหนๆนะตั้งแต่เออ เรด สมัยก่อนยันแบบ เรด แชมเปี้ยนมาคิดว่าจะได้เกิดนะครับก็ไม่ได้เกิดสักทีนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายตัวคุกกี้คาโมมายนะครับรวมถึงบอกประสบการณ์ของผมนะครับที่ได้ใช้ตัวละครนี้จริงๆในคอนเทนต์ไหนบ้างนั่นเองนะครับอ่ะโอเคก่อนอื่นเรามาเรียนรู้ skill เขาก่อนนะครับ Passive Skill ก่อนเลยนะครับต้อนรับแขกนะครับ skill นี้นะครับก็คือมันจะทำให้กาน้ำชาที่เราเสกออกมานะครับมีความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มการฟื้นฟู สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็โจมตีปกตินะครับผมก็คือจะเป็นการใช้เลือดของตัวเองในการโจมตีนั่นเองนะฮะอ่ะก็คือยิ่งเลือดเยอะ damage ก็จะยิ่งแรงนะครับแล้วก็มีแบบชาร์จด้วยครับชาร์จก็จะคำนวณจากเลือด เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทำ damage สามครั้งเนาะตีธรรมดาจะทำ damage สองครั้งนะครับแต่แน่นอนครับผมว่าน้องคาโมมายเนี่ยเป็นสาย support assist นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย damage เนี่ยมันก็หวังไม่ได้นะฮะเออมันหวัง damage ไม่ได้อยู่แล้วนะครับต่อมานะครับ skill Tea Time นะครับ skill นี้จะเป็น skill ประเภท summon นะครับก็คือจะเป็นการเสกกาน้ำชาออกมานะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีผลโจมตีศัตรูได้ด้วยนะครับอ่า ยี่สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะครับหรือว่าจะเป็นการฟื้นฟูเลือดให้เพื่อนที่เข้ามาอยู่ในระยะของกาน้ำชาได้ด้วยนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าตีก็ได้อ่ะทำ heal ก็ได้นะครับอยู่ สิบ วิประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วก็ dash ไม่มีอะไรนะครับถ้าไม่ตายนะครับผมคาโมไมล์ Breeze นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการ heal นั่นเองนะครับ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนั่นเองนะฮะต่อเนื่อง สิบ วินาทีนะอันนี้ก็เป็นตัวสายการ heal นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องของการทำดาวบ้างนะครับสองดาวนะครับได้อะไรครับเพิ่มความเร็วของการโจมตีของกาน้ำชาคาโมมายนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ค่อยได้ไม่มีประโยชน์แล้วกันเออไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับอ่ะสามดาวเรารู้อยู่แล้วนะครับผมสี่ดาวนะครับเพิ่มการฟื้นฟูให้กับคุกกี้ที่มี เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แล้วก็ ห้า ดาวนะครับ ห้า ดาวเนี่ยน้องคาโมมายจะชุบชีวิตได้ด้วยนะครับทุกคน อ่า เมื่อใช้ตัวคาโมมายบรีสหรือว่า skill ท่าไม้ตายเนี่ยจะคืนชีพเพื่อนร่วมทีมที่ตาย หนึ่ง คนด้วย เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ cooldown เนี่ย สามร้อย วินาทีนะครับ ก็คือ ห้า นาทีนะฮะ เออ ห้า นาทีเนี่ย คอนเทนต์ไหนลงได้บ้าง เรดก็ชุบได้ครั้งเดียว เรดแชมเปี้ยนก็ชุบได้ครั้งเดียวนะครับ อ่า ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวท่าไม้ตายหรือว่า ห้า ดาวนั่นเองนะครับ ส่วน Artifact นะครับ ก็ส่วนตัวผมเล่นตัวนี้ครับ ผมจะใช้ของตัว Rockstar นะครับ เพราะว่า Rockstar เนี่ยมันมีโอกาสสุ่มได้ buff เพลงเพิ่มโจมตีอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าส่วนการ์ดของตัวน้ำชายามบ่ายเนี่ยก็คือมันจะทำให้เราเนี่ยฮิลแรงขึ้นนะครับ อ่า ฮิลแรงขึ้นจากอะไรบ้างนะครับ จากตัวความสามารถพื้นฐานนะครับ ที่มีการบวกเลือดอยู่แล้ว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บวกในเรื่องของการฟื้นฟู ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม อ่า แล้วก็ตัวนี้นะครับ มันจะให้ buff หนึ่งแก้วเพื่อผ่อนคลายกับเพื่อนๆได้ด้วยนะครับผม อ่า ซึ่งก็จะ อ่า ให้ buff ตัวนี้ตามธาตุของตัวละครที่ใส่ ถ้าเราใส่คาโมไมล์ก็จะเป็นธาตุลมนะ แต่ว่า damage เนี่ยจะไม่เกิน หมื่น นะครับ อ่า จะไม่เกิน หมื่น หน่วยนะ หมื่น ก็คือ หมื่น เป๊ะๆเลยอ่ะ เออ ก็คือเพิ่ม damage ได้แค่หมื่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งไอตัวหนึ่งแก้วเพื่อผ่อนคลายเนี่ย เมื่อโจมตีตรงเป้านะครับ จะใช้การซ้อนทับเพื่อเพิ่มความเสียหายเท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตที่ฟื้นฟูมานั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็ไม่เยอะนะครับผม อ่า แล้วก็ซ้อนได้ สาม อันต่อเนื่อง สิบห้า วินะครับ อ่า ส่วนตัวไอการ์ดเนี่ยผมไม่ได้ใช้เลย อ่ะ พูดตามตรงว่าไม่ได้ใช้เลยตั้งแต่เล่นเกมนี้มานะครับ แทบจะไม่ได้ใช้ เคยเอามาลองใส่ แต่แบบเอามาใช้งานจริงๆเนี่ยไม่ได้ใช้เลยนะครับ เรื่องของการบิวของนะครับ แน่นอนครับ อาวุธเนี่ยเราก็จะใส่เป็นตัวช้อนของคาโมไมล์นะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีตัวช้อนนะครับ คุณก็ใส่เป็นอาวุธม่วงที่เพิ่มเลือดได้เลยนะครับ มันจะมีอาวุธม่วงที่เพิ่มเลือดอยู่นะครับ ส่วนเซตเนี่ยก็จะใส่เป็นเซตหมอสมุนไพรนั่นเองนะครับ ซึ่งเซตนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีความสามารถนะครับในการเพิ่ม damage ด้วยนะครับผม อ่า เอฟเฟกต์เนี้ยจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่รอบๆ ต่อเนื่อง หก วิ เท่ากับการฟื้นฟูส่วนเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ เพิ่มสูงสุดได้แค่ สามร้อย แล้วก็เพิ่มการฟื้นฟู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เราก็จะใส่เซตนี้กันนะครับ ส่วนศักยภาพนะครับ เราก็จะเน้นไปที่ค่า เอช พี กับค่าการฟื้นฟูนั่นเองนะครับ แนะนำว่าเป็น เอช พี ก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่า เอช พี เนี่ยมันจะช่วยในส่วนของ อ่า การทำ damage ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้ใช้ก็ตามนะครับ ก็เลือกเอาเป็น เอช พี กับฟื้นฟูเนี่ยควบคู่กันไปก็ได้เช่นเดียวกันครับอ่ะโอเคครับ เรามาเข้าใจ concept ของคาโมไมล์ก่อนเลยนะครับ คาโมไมล์เนี่ยตีปกติ สอง ฮิตนะครับ นี่เห็นไหมฮะ เป็นการยิงออกไป สอง ฮิตแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นการชาร์จก็ได้ครับ ชาร์จค่อนข้างเร็วนะครับเนี่ย ชาร์จค่อนข้างที่จะเก็บเกจได้เร็วมากๆนะครับ ตัวนี้น้องจะยิงทีละสามแบบนี้ฮะ อ่า ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นการวางกาน้ำชา นะครับซึ่งการน้ำชาเนี่ยมันก็จะได้ทั้ง heal ใช่ไหมอ่าได้ทั้ง heal แล้วก็ทำ damage ได้ด้วยนะครับแบบนี้อ่าเนี่ยมันก็จะยิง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  damage ก็แรงตามเลือดของเรานะครับอ่าก็ใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าการน้ำชาเนี่ยต้องบอกว่ามีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งครับทุกคนอ่าคือการเอามาตะลุยด่านตรงนี้นะครับอันนี้เป็นหนึ่งในอ่าที่น้องคาโมไมล์ได้เอามาใช้นะครับก็คือเอามาบังในพวกนี้ได้ครับอ่าเอามาบังพวกถังไม้โอ๊กอะไรอย่างนี้ได้นะครับให้ดูอีกรอบหนึ่งโอ้โห cooldown ติด cooldown อยู่ เนี่ยปกติเนี่ยมันจะมีด่านที่แบบเอ้ยห้ามโดนถังไม้โอ๊กนะอะไรอย่างเงี้ย ฮะอ่าเราก็ลอง บังดูเนี่ยฮะ เอานี้บังครับ เนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะบังให้เรานะครับแล้วก็เราก็จะไม่โดนนะประมาณนี้นะครับอ่ะส่วนถ้าไม่ตายเนี่ยก็จะเป็นการฟื้นฟูเลือดนะครับแบบนี้เลยนะครับต่อเนื่องสิบวินาทีก็จะเด้งเด้งเด้งเรื่อยๆแบบนี้นะครับก็จะทำให้เพื่อนในปาร์ตี้เนี่ยเอาตัวรอดได้ดีนั่นเองนะครับแค่นี้เลยนะครับความสามารถของคาโมไมล์ไม่มีอะไรเลยครับผมก็จะเป็นตัว support สาย heal นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะมาพูดให้ฟังแล้วกันนะผมว่าในประสบการณ์ผมเนี่ยตั้งแต่เล่นเกมนี้มาได้ใช้น้องในคอนเทนต์ไหนบ้างนั่นเองครับเอาละทีนี้เรารู้หมดแล้วนะ concept skill มันก็ไม่มีอะไรเนาะวางกาน้ำชา heal เพื่อนตีไปอะไรอย่างนี้นะครับเอามาบังตัวถังไม้โอ๊กอะไรพวกนี้ได้นะครับผมอ่ะต่อไปผมจะบอกนะครับว่าเล่นมาตลอดนะครับหนึ่งเดือนเกือบสองเดือนแล้วนะฮะเออมีครบทุกตัวลองเล่นอ่าทั้งหมดแล้วเนี่ยคาโมไมล์เนี่ยผมได้ใช้อยู่สองคอนเทนต์ด้วยกันนะครับหนึ่งก็พูดไปแล้วนะครับผมก็คือการตะลุยด่านนั่นเองนะครับคือเอาไอตัวกาน้ำชาเนี่ยมาวางนะครับผมเพื่อที่จะบังตัวถังไม้โอ๊กนะครับแต่สองเนี่ยมีอีกจุดหนึ่งครับที่น้องคาโมไมล์เนี่ยทำให้ผมเนี่ยได้ติด top ห้าสิบ ของวงกตนะครับผมอ่างงไหมว่าทำไมติด top ห้าสิบ ของวงกตด้วยคาโมไมล์นะครับผมอ่าคือต้องบอกงี้ครับว่าคาโมไมล์อ่าตัววงกตเนี่ย อ่ามันจะมีบาง season นะครับที่มันอาจจะจับคู่ธาตุที่เรา เล่นลำบากมาอย่างเช่นตอน season ที่สอง chapter หนึ่งเนี่ยคุณถ้าคุณเล่นอยู่คุณจะจำได้ว่าเอ้ยมันจับคู่ธาตุดินกับธาตุลมมานะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยตัวทุเรียนเอยตัวข้าวรายเอยมันยังไม่ได้มีการ buff ให้แรงขึ้นนะครับอ่าผมก็เลยจะต้องใช้คาโมไมล์นะครับเพื่อที่จะทำให้ผมเนี่ยทำอันดับได้ดีในวงกตนั่นเองนะครับอ้าวแล้วมันดียังไงครับพี่นะครับอ่ะคือคาโมไมล์เนี่ยครับมันเป็นตัวสาย assist เนาะอ่าเราก็จะสามารถใส่ตัวการ์ดของ Rockstar ได้นะครับบวกกับว่าตัวคาโมไมล์เนี่ยเขาก็จะใส่เป็นเซตตัวนี้นะครับอ่าเป็นเซตที่เรียกได้ว่า heal ตอนเลือดเต็มแล้วเนี่ยอ่าเราก็จะได้รับเพิ่ม damage นั่นเองนะครับอ่าตอนนั้นเนี่ยผมก็จะใช้วิธีการแบบว่าอ่ะเอาเป็นเนื้อเรื่องก่อนก็ได้นะครับให้เพื่อนๆดู อ่ะผมก็จะใช้วิธีการแบบว่าโอเคครับเข้ามาในวงกตปุ๊บเนี่ยเราก็ดูว่าอ่าน้องเนี่ยได้ buff สีอะไรนะครับอ่านี่ครับเปิดมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี buff ขึ้นจากตัวการ์ดใช่ไหมครับผมอ่าถ้าเกิดสมมุติว่าได้ buff สีแดงนะครับอ่าถ้ารีไปเรื่อยๆจนขึ้นเป็น buff สีแดงปุ๊บเนี่ยเราก็จะเริ่มเล่นวงกตจากตรงนั้นทันทีนะครับแล้วเราก็จะใช้ตัวท่า heal เนี่ย heal ขึ้นมาเพื่อให้ damage ของตัวละครอื่นๆเนี่ยแรงขึ้นนะครับผมอ่าคุณเห็นไหมว่ามันจะมีเป็นเหมือน buff เป็นสีแดงๆขึ้นมารอบๆตัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นผลจากตัวของเซตหมอนั่นเองนะครับคือสิ่งที่ผมบอกอ่ะมันอาจจะไม่ได้มาจากตัวคาโมไมล์ทั้งหมดนะเพราะว่ามันมาจากการ์ดมาจากอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยครับเออแต่ว่าณจังหวะนั้นที่เราเล่นวงกตเนี่ยเราจะต้องใช้คาโมไมล์จริงๆเพราะว่ามันเป็นธาตุลมด้วยแล้วมันเป็นตัวละครที่ heal ได้ค่อนข้างแรงนะครับมันก็จะทำให้เซตหมอเนี่ยทำงานได้ดีนั่นเองนะคะอ่ะเนี่ยเดี๋ยวรอดูนะครับว่า buff จะขึ้นเป็นสีอะไรนะอ่ะเดี๋ยวรอประมาณสิบวินะครับไม่ถึงสิบวิเดี๋ยวมันจะขึ้นแล้วนะครับอ่ะ นี่นะฮะ อ่ะเนี่ยถ้าเป็น buff สีแดงเงี้ยสมมุติว่าอันนี้เป็นวงกตนะถ้าเป็น buff สีแดงเงี้ยผมก็จะกด heal เลยอ่ากด heal ปุ๊บเนี่ยเราก็จะเริ่มกดเริ่มแบบ start start wave ของวงกตได้เลยแล้วเราก็จะเปลี่ยนตัวเห็นไหมตัวอื่นก็จะยังคอยมี buff อยู่นั่นเองนะครับอ่านี่คือสิ่งที่ผมได้ใช้แล้วก็น้องเนี่ยทำให้ผมเนี่ยติด top ห้าสิบ ของวงกตได้นะครับอันนี้คือเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับคอนเทนต์ที่น้องจะได้เฉิดฉายจริงๆเนี่ยมันมีน้อยมากๆแล้วก็เอ่อไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่เป็นเอ่อเล่นกับเพื่อนเยอะๆอย่างโหมด raid หรือ raid champion เงี้ย คือสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวละครมันเก่งกันหมดแล้วครับเออแล้วทุกคนก็เล่นเป็นกันหมดมันหลบได้มันไม่ต้องพึ่งการฟื้นฟูอะไรเลยนะเอออย่างซอสพริกเนี่ยมันก็มีดูดเลือดอะไรของมันอยู่แล้วนะครับหรือว่าเออคนที่เล่นกันช่ำๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ต้องการฮิวไม่ต้องการการชุบอะไรขนาดนั้นแพ้ก็แค่เล่นใหม่อะไรประมาณนี้เนาะอ่าคาโมไมล์เนี่ยเลย ไม่มีจุดที่ได้เฉิดฉายจริงๆสักทีนะครับถ้าไม่ได้เอามา adapt ใช้เนาะอ่าส่วนเรื่องคอนเทนต์อื่นๆอย่างการตะลุยด่านมันก็ใช้ได้แค่เอามาบังนะครับหรือว่ารอยยงรอยแยกอะไรพวกนี้มันง่ายไปหมดแล้วนะครับก็เลยทำให้น้องเนี่ย ยังไม่มีจุดที่เด่นจริงๆนะครับผมแล้วก็เอามาใช้งานได้แบบ แบบหลายๆรอบหลายๆสถานการณ์นะครับคือต้องบอกเลยว่าน่าจะเป็นตัวที่ เอ่อผมได้ใช้งานน้อยที่สุดและในระดับ Epic นะเออเพราะว่าตัวอื่นๆในระดับ Epic เนี่ยคือได้ไปลุยคอนเทนต์หลากหลายมากๆนะครับกล้วยนี่โหไปวงกตหลายรอบมากแต่คาโมไมล์เนี่ยคือเป็นตัวเดียวที่ใช้ในวงกตแค่ ครั้งเดียวหรือสองครั้งนี่แหละนะครับอ่าที่เหลือเนี่ยก็จะไม่ได้ใช้งานน้องเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะก็รอดูกันต่อไปว่าอนาคตเนี่ยมันจะมีคอนเทนต์อะไรที่จะต้องแข่งกันฮิลหรืออะไรหรือเปล่าเพราะว่าถ้านับการแข่งกันฮิลจริงๆนะปัจจุบันเนี่ยคาโมไมล์ก็น่าจะเป็นตัวที่ฮิลได้แรงที่สุดแล้วนะครับถ้าเกิดคุณบิวของเท่ากันนะเออนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับน้องคาโมไมล์นะครับก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะส่วนตัวผมก็รอเชียร์น้องอยู่ว่าน้องจะมีคอนเทนต์ที่ได้เกิดนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณน้องจริงเพราะว่าน้องเนี่ยทำให้ผมติดอันดับนะครับ top ห้าสิบในวงกตได้หนึ่งครั้งนะครับผมตอนที่เป็น ซีซั่นที่สอง chapter ที่หนึ่งที่มันจับคู่ธาตุดินกับธาตุลมนั่นเองนะครับผมอ่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะครับเพื่อนๆจะได้ ความรู้หรือประโยชน์อะไรกันไปนะครับจากคลิปนี้เนาะหรือบางคนที่อาจจะเพิ่งมาเล่นก็ ยังไม่เคยลองเล่นคาโมไมล์เนี่ยก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังแล้วก็อธิบายถึงความสามารถให้เพื่อนๆฟังนั่นเองนะครับผมก็สุดท้ายนี้นะครับยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ได้ทำคลิปของเกม คุกกี้รัน Tower of Adventure ต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็หวังว่าอนาคตจะมีคอนเทนต์ให้น้องคาโมไมล์เนี่ยได้เล่นเฉิดฉายกับเขาสักทีนะครับผมไปแล้วครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ